สำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันพุธที่ 16 กรกฎาคม 2568 มีเลขมงคลดังนี้ 13879 สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน อายุคนรักเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ 60812 หรือถ้าไปธนาคารหรือไปโรงพยาบาลช่วงนี้เลขบัตรคิวนะ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันจันทร์ 10289 ช่วงนี้คนวันอังคารจะฝันแม่น เลขจากความฝันก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร 19826 จะเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งมีสถิติหวยลาวที่ออกบ่อย อาจเป็นสื่อให้กับคุณในงวดนี้ สำหรับเลขเด่นของคนเกิดวันพุธกลางวัน 12589 เลขจากเด็กเล็กๆ เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน 12076 หรือจะสี่ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรพนักงานก็เป็นสื่อให้กับคนวันพฤหัสนะคะ สำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส 18947 เลขที่บ้าน เลขที่ที่ทำงานเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันศุกร์ 21745 หรือถ้าช่วงนี้มีใครเจ็บป่วยไม่สบาย อายุของเขาเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันเสาร์ 13947